เมตานิวครบจบทุกข่าว ฤทธิ์ ลือชาสุดปลื้ม มาดามนาเดียร์ขนทัพนางงามนายแบบฉลองวันเกิดอายุครบ เจ็ดสิบแปด ปี อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆค่ะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างฤทธิ์ ลือชา ล่าสุดเมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา เจ้าตัวได้จัดงานวันเกิดฉลองอายุครบ เจ็ดสิบแปด ปี โดยมีลูกสาวคนสวยมาดามนาเดียร์ ศศินันท์ ศิริธัมม์โชติ เป็นออแกไนซ์จัดงานให้สุดเซอร์ไพรส์อีกปี โดยไฮไลท์งานในคืนนี้คือแฟชั่นโชว์จากห้องเสื้อ iLynn ที่ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอ เพราะมีรางวัลการันตีความสวย และความสามารถอย่างคาลีน่า มูเลอร์ ที่เพิ่งผ่านเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง เข้ารอบ top สิบเอ็ด รวมทั้งมาดามนาเดียก็ได้ร่วมเดินแบบในชุดฟินาเล่ โดยมีนายแบบหนุ่มหล่อสองคนเดินประกบข้างกายอีกด้วยค่ะ งานนี้ฤทธิ์ ลือชาบอกว่าปีนี้อายุ เจ็ดสิบแปด ปีแล้ว ดีใจที่ลูกสาวจัดงานให้มีแฟชั่นโชว์จากห้องเสื้อ iLynn ที่ขนนายแบบนางแบบมาร่วมเดินพรมแดงเป็นหนึ่งวันที่แสนพิเศษ และรู้สึกอบอุ่นเป็นอย่างมากค่ะ
วันนี้นะครับผมดีใจมากได้ วันนี้ลูกสาวมาช่วยร่วมให้งานมันมีสีสันขึ้น แล้วก็ ทำให้เรารู้สึก ดีใจที่แขกผู้มีเกียรติเขาชอบกันมากแฟชั่นแบบนี้ เพราะว่านางแบบเขาสวยจริงๆแล้วก็ชุดเขาก็สวย แล้วก็ลูกสาวเขาออกแบบได้ดีมากนะครับก็ขอบคุณ ลูกสาว ห้องเสื้อนาเดีย ไอรีนนะครับ ซึ่งคิดว่าในอนาคต จะต้อง ติดอันดับโลกกับเขาบ้างประเทศไทยเนาะก็ขอให้ ทำอย่างนี้เรื่อยๆต่อไปพัฒนาเรื่อยๆครับ
วันนี้นะคะเดียเองก็ได้มาในธีมของคอลเลกชัน เพอร์คัส เพอร์คัสแกมมัวนะคะกราวซึ่งเป็นชุดที่ใส่นะคะเป็นชุดราตรีที่ใส่ออกงานในช่วง งานจัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นแนวเรียบหรูแล้วก็เป็นแนวที่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้งานกันบ่อยอะค่ะค่ะก็เลยออกแบบมาให้เข้ากับบรรยากาศแล้วก็ให้เข้ากับธีมงานค่ะซึ่งจริงๆแล้วแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจจากคอลเลคชันนี้ก็ได้มาจากการที่เดียเองเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงที่ รักษาสุขภาพอยู่เสมอรักษาบุคลิกภาพนะคะก็เลยอยากจะดีไซน์ชุดเนี่ยให้เหมาะสมกับผู้หญิงที่มีความ มั่นใจนะคะแล้วก็อยากจะส่งเสริมบุคลิกภาพตัวเองให้ดูดีนะคะแล้วก็ท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องของการอยากจะใช้ชุดไปออกงานนะคะเดียเองก็ฝากอยากจะให้ ลองเข้ามาในเพจไอรีนนะคะแล้วก็อยากจะให้มาดูว่าแบบที่คุณ ต้องการเนี่ย เอ่อ matching กับคุณไหม ถ้า matching ก็ ฝากไอรีนไว้ด้วยค่ะ
ย่าง เจ็ดสิบแปด พรุ่งนี้แล้วครับ แต่สุขภาพผม ดีมากๆเลย แล้วก็ ก็ต้องดูแลตัวเองฮะ โควิดเนี่ยเพื่อนๆที่เดินไปด้วยกันทุกวันเนี่ยติดกันครบทุกคนแล้วครับ ผม ปลอดภัยครับ ผมกินฟ้าทลายโจรทุกคืนนะคืนละสามเม็ดสามเม็ดทุกคืน แล้วก็เช้าๆก็ ดื่มน้ำ ต้นกัญชา ผมปลูกไว้บนบ้าน เด็ดใบมันสี่ห้าใบแล้วก็ต้มทุกเช้าดื่มทุกเช้าทุกเช้า แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะป้องกันได้นะ อันนี้มันรักษาสุขภาพ ป้องกันเราต้องสวมแมสแล้วก็ กินของร้อนล้างมือให้สะอาด ก็ อยู่ไกลจากชุมชน อย่าประมาทครับ ก็ปลอดภัย
เมตานิวครบสบทุกข่าว